มารับสินค้าง่ายๆด้วยตัวเองที่ตู้ kiosk ทำยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อลูกค้ามาถึงที่หน้าตู้ kiosk ให้ลูกค้ากดปุ่มรับสินค้า หลังจากนั้นให้ลูกค้านำ คิว อาร์ Code นำมาสแกนที่หน้าตู้ kiosk ทางด้านขวามือค่ะ เมื่อมีเสียงดังขึ้นให้ลูกค้ารอสักครู่ หน้าจอจะขึ้นข้อมูลการสั่งซื้อ ให้ลูกค้าตรวจสอบรายการและจำนวนว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องให้ลูกค้ากดข้อมูลถูกต้อง จากนั้นเราจะทำการถ่ายภาพผู้ที่มารับสินค้า โดยตัวกล้องจับภาพจะอยู่ทางด้านบน ให้ลูกค้ายืนในตำแหน่งที่เหมาะสม และกดปุ่มถ่ายภาพค่ะ หากท่านพอใจแล้วให้ลูกค้ากดไปที่ใช้ภาพถ่ายนี้ค่ะ จากนั้นจะทำการถ่ายใบขับขี่หรือบัตรประชาชนของลูกค้าที่มารับสินค้า ให้ลูกค้านำใบขับขี่หรือบัตรประชาชนมาไว้ในช่องของตู้ kiosk ทางด้านซ้ายมือค่ะ และกดปุ่มถ่ายภาพค่ะ หากท่านพอใจแล้วให้ลูกค้ากดไปที่ใช้ภาพถ่ายนี้ค่ะ หลังจากนั้นหน้าจอจะปรากฏช่องไว้สำหรับเซ็นชื่อ หลังจากที่ลูกค้าเซ็นชื่อเสร็จแล้ว ให้ลูกค้ากดปุ่มใช้ลายเซ็นนี้ค่ะ เสร็จแล้วจะปรากฏตัวอย่างใบรับสินค้าที่จะตีพิมพ์ออกมา ให้ลูกค้ากดไปที่ปุ่มพิมพ์ เพื่อพิมพ์ใบรับสินค้าออกมา สิ่งที่ลูกค้าจะได้คือใบรับสินค้าตัวจริงและสำเนาค่ะ หากลูกค้ามีไฟล์แนบมา เครื่องก็จะทำการพิมพ์ออกมาให้ลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้ใบรับสินค้า เพื่อไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ และนำใบจ็อบไปขึ้นสินค้าข้างในโกดังได้แล้วค่ะ รับสินค้าง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้ อย่าลืมมาใช้บริการตู้ kiosk กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมให้เช็คเกอร์ตรวจสินค้ากันด้วยนะคะ